سبحانك.
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย
يا الله على محمد رسول الله.
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง และซอสปรุงรสตราฉลากทอง
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم.
น้ำมันพืชมรกตไลท์ น้ำพริกอาริยา ท่านผู้ชมคะเมนูผัดไทยนะคะ ถือว่าเป็นเมนูที่ใครๆก็รู้จักแล้วก็ชอบรับประทานกันนะคะ ส่วนผสมของเมนูผัดไทยวันนี้ก็เหมือนผัดไทยทั่วไปนะคะ แต่ความพิเศษก็คือเต้าหู้ผลิตเอง ถั่วงอกก็ผลิตเองค่ะ จึงมั่นใจได้ว่าไม่มีสารเจือปนอย่างที่มีข่าวอยู่บ่อยๆนะคะ ส่วนผสมก็จะมีซอสผัดไทยนะคะ กุ้งสดนะคะ แกะเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกนะคะ สามถึงห้า ตัว เต้าหู้เหลืองหั่นเต๋า สามช้อนโต๊ะ ไชโป๊สับละเอียด สองช้อนโต๊ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหรือเส้นจันทร์นะคะ ถั่วงอกดิบ หอมแดง ใบกุ้ยช่ายหั่นท่อน ไข่ไก่หนึ่งฟอง น้ำมันพืชเอเมอรัลด์นิวทรีเบลนสำหรับผัดนะคะ ถั่วลิสงคั่วบด แล้วก็พริกป่นหนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมของซอสผัดไทยก็จะมีน้ำตาลปี๊บ สองช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก สองช้อนโต๊ะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะ วิธีทำซอสผัดไทยนะคะ เริ่มจากผสมน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก จากนั้นให้นำขึ้นตั้งไฟ คนเข้าด้วยกันนะคะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะ ถ้าต้องการเก็บไว้หลายวันก็รอให้เดือดแล้วเก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดค่ะ ตอนนี้เรามาดูวิธีทำผัดไทยกุ้งสดกันนะคะ เริ่มจากใส่น้ำมันพืช เอเมอรัลด์ นิวทรีเบลน ลงไปในกระทะนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ ก็ให้ใส่กุ้งสดลงไปผัด ให้โดนความร้อนจนกุ้งเริ่มสุก แล้วก็ตักขึ้นเตรียมไว้ค่ะ ต่อมาก็ใส่หอมแดงซอยลงไปผัดในกระทะใบเดิมนะคะ พอให้เหลืองหอมตามด้วยเต้าหู้ลงไปผัดในกระทะ ไชโป๊สับ ผัดพอเข้ากันแล้วจึงใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปผัดให้เข้ากัน จึงใส่น้ำซอสผัดไทยที่เตรียมไว้ แล้วก็พริกป่นหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นจึงตอกไข่ไก่ลงไป ยีให้พอแตก ถั่วงอกดิบ ถั่วลิสงคั่วบด ใบกุ้ยช่ายหั่นท่อน ตามด้วยกุ้งที่เตรียมไว้ แล้วจึงตักใส่จานค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับผักสด ถั่วลิสงคั่วบด แล้วก็พริกป่น พร้อมมะนาวด้วยค่ะ